สวัสดีค่ะป้าหมอมาอีกแล้วมีข่าวดีมาบอกนะคะ จัดตามคำขอนะคะ โปรโมชั่นพิเศษนะคะ ดูดวงไพ่ยิปซีนะคะ พร้อมวันเดือนปีเกิดดูครบจบทุกเรื่องนะคะ โปรโมชั่นนะคะจากปกติ สองเก้าเก้าเหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ รับจำนวนจำกัดนะคะ หมดเขตวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้เท่านั้นนะคะ จัดตามคำเรียกร้องนะคะ พี่น้องนะคะ หลายท่านบอกว่าป้าหมอคะงบน้อยค่ะนะคะ แต่อยากจะรู้อยากถามไพ่ยิปซีทุกเรื่องนะคะ ขอราคาลดลงมาหน่อยได้ไหมจัดให้ค่ะแต่จัดนะคะ เวลาจำกัดนะคะ พี่น้องคะนะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ สิบห้า นะ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวโปรโมชั่นพิเศษนะคะ จากปกติ สองเก้าเก้า ลดเหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า จองด่วนค่ะพี่น้องคะจองด่วนนะคะนะคะ หลังจากวันที่ สิบห้า ไปแล้วราคาปกตินะคะ พี่น้องจ๋านะฉะนั้นแล้วทัก ไอ ดี ไลน์มาพร้อมกับนะคะโอนเงินนะคะ จองไว้ก่อนเลยและป้าหมอจะจัดคิวดูให้ตามลำดับนะคะ พี่น้องขานะเอาละค่ะเจอกันนะคะ พี่น้องท่านไหนที่ต้องการดูดวงส่วนตัวครบทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นในเรื่องงานเงิน ความรักความสัมพันธ์เรื่องโชคลาภและเรื่องอื่นๆนะคะ ตอบโจทย์ทุกปัญหาเชิญค่ะพี่น้องค่ะทัก ไอ ดี ไลน์ค่ะ